สวัสดีค่ะทุกคน แล้วก็มาล้างเชอรี่กันนะคะ จะนำไปถวายพระกันค่ะ สวยงามเลยนะคะ
เห็นนิ้วไหมลูกนี่นี่นี่ นี่นี่เห็นไหม เจอยังเจอยัง เอาจะถั่วก่อนเลย เอาโกยก่อนที่ที่รักจะมา
นี่คือพันธุ์ชิปมังนะคะ มันเป็นกระรอกดินนะคะ
ไปเก็บก่อนไปลูก ไปเก็บก่อนไป เก็บก่อน
เห็นเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนหนูแฮมสเตอร์ผสมกับกระรอกนะคะ
จูเนียร์มาเลยลูก เมื่อกี้ยืนดมกลิ่นเลยนะ DJ. เอาข้างล่างก่อน ไม่เหม็นขี้มือลูก ไม่กัดฉลาด
แม่ มีแมลงอยู่บนคอมัน
เดี๋ยวเขาก็สะบัดเอง ฉลาดอ่ะ จูเนียร์ฉลาดที่สุด โอ้โห อีกเม็ดหนึ่งลูก
เราก็มาเริ่มต้มน้ำซุปนะคะ ใส่ผักชีแล้วก็ ขิงนะคะ แล้วก็น้ำไป ประมาณ2 ขวด
คนอ
แล้วก็คานอนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ น้ำตาลนะคะ แล้วก็มาตำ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 กระเทียมแล้วก็พริกไทยดำกันนะคะ
เพิ่งจะบอกว่าไม่ แล้วน้ำซุปเราก็เดือดแล้วนะจ๊ะ
เนื้อปลานะคะ คล้ายลักษณะเนื้อปลาดอลลี่นะคะ
โอ้ยดอลลี่
มะกรูดหั่นซอยๆจ้า ก็ใส่มะกรูดนะคะ แล้วก็ลวกเนื้อปลาในน้ำซุปนะคะ บรอกโคลี่ขึ้นช่ายฝรั่ง ที่เราเตรียมไว้ต้มนะคะ ใส่ผักลงไปในน้ำซุปตะกี้จ้า ตำพริกใส่ค่ะ เพิ่มความจัดจ้านกันนิดหน่อยนะคะ เติมด้วยน้ำตาล ใส่มะเขือเทศจ้า ต่อด้วยผัดนะคะ ใส่กระเทียมใส่น้ำพริกนะคะ
น้ำมัน
แล้วก็น้ำมันนะคะ ซอสเทอริยากิ
อื้อหือ
ใส่เส้นอูด้งนะคะ แล้วก็
เหล้าจีน
เหล้าจีนนะคะ เราเติมเหล้าตามสะดวกเลยนะคะ จะมากจะน้อยนะคะ ขยี้ขยี้แยกเส้นออกจากกันจ้า ใส่ซอสปรุงรสฝาไหนก็ได้จ้า สาดใส่ด้วยหน่อไม้ฝรั่งนะคะ หรือผักที่ชอบ บวกรวมด้วยพริกหวานนะคะ อร่อยอร่อย เสร็จแล้วค่ะ สวยงาม โอ้โห ไก่จากคอสโก้นะคะ สำเร็จรูปนะคะ ใส่ กับอูด้งจ้า
ผัดอูด้ง ไปดิ
แม่เขาจะผัดซีอิ๊วต่อนะคะ ใส่กระเทียม ใส่น้ำมันผักนะคะ ตามด้วยหมูกระดุกกระดุกจ้า เราก็มาผัดหมูกันให้เกือบสุกก่อนนะคะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ ชอบน้อยชอบเยอะใส่ตามใจเลยนะคะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสเลยนะคะ
ตัวซิน
ใส่ซอสฮัวซินนะคะ มันจะออกหวานหวาน ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ใส่เส้นพาสต้าที่ลวกไว้เลยค่ะ ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็หั่นพริกใส่ลงไปนะคะ แล้วก็มาใส่บรอกโคลีกันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็แตงกวาญี่ปุ่นนะคะ สุกินีนะคะ มักกะโรนีผัดซีอิ๊วหมูนะคะ
เสร็จแล้วจ้าอีกกล่องนึงนะคะ
เสร็จแล้วจ้า อีกกล่องนึงนะคะ เราก็จะมาผัดปลากันนะคะ ใส่น้ำพริก ใส่กระเทียม แล้วก็น้ำมันนะคะ แล้วก็ซอสไก่นะคะ
กินขวดไม่หมด
ซอสปรุงรสนะจ๊ะ ใส่ขิงไปเลยจ้า เอาปลาลงเลยนะจ๊ะ กับปลาพลิกไปมา เอาน้ำซอสราด แล้วปิดฝาจ้า
คุกคุกคุก
เปิดฝาแล้วก็ใส่ไวน์ไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มาอบต่อกันจ้า พลิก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 กับปลานะคะ รอเวลาให้สุก เรามาผัดต่อกันด้วยข้าวเลยนะคะ ผัดตามรสชาติที่ต้องการเลยนะคะ ใส่พริกหวานนะคะ ซอสบาร์บีคิว แล้วก็หัวซินนะคะ ใส่พริกหวานลงไปอีกค่ะ ล้างปลาแซลมอนกันนะคะ เราจะไปผัดกับมาม่าค่ะ ล้างด้วยน้ำส้มสายชูเหมือนทุกครั้งค่ะ น้ำพริกกุ้งจากมื้อก่อนค่ะ แล้วก็ต้มไปให้เดือดจ้า ต่อด้วยมาม่าและตามด้วยปลาจ้า ใส่ผัดกุ้งปาปริก้าจากมื้อก่อนเช่นกันจ้า เรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดมาม่าปลาแซลมอนรวมมิตร น่ากินไหมคะทุกคน มากินกันจ้า
เงียบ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 
แง้ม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  เนื้อปลาที่เราต้มไว้นะคะ แล้วก็จะไปจัดใส่กล่องนะคะ
ลวก ก๋วยเตี๋ยวปลา
น้ำซุปเราก็ตักใส่ทัปเปอร์แวร์จ้า จะได้ไปกินเป็นก๋วยเตี๋ยวปลา ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เสร็จงาน
เสร็จงานล้างจานได้
สวัสดีนะคะทุกคนขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ก็ทำอาหารใส่กล่องให้คุณสาเข้าไปแล้วนะคะ เราก็อยู่บ้านสบายๆจ้าไม่ค่อยจะทำกับข้าวกันสักเท่าไหร่นะคะช่วงนี้ แล้วเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า